อยู่ในช่วงของการรีวิวแนะนำเครื่องมือช่างนะครับ อีกตัวหนึ่งที่หน้างานนะครับที่ต้องใช้ก็คือจะเป็นเครื่องเป่าลมที่ไว้ใช้ทำความสะอาดในช่วงของตัวการเก็บงานนะครับ ในเรื่องของตัวการทำแบบปัดฝุ่นนะครับ หรือพื้นที่ตามซอกต่างๆ ที่ต้องเอาดินเอาเศษอะไรต่างออกนะครับ ก็จะใช้พวกเครื่องเป่าลมนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นแบบไร้สาย วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวเครื่องเป่าลมของแบรนด์ SENIX นะครับทาง Global House นำเข้ามาจัดจำหน่าย มีขายตาม Global House นะฮะแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับมีท่อเป่าลมนะครับ มีตัวถุงก็ตัว body นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ จะมีแค่ในส่วนของตัว body นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อยู่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่1,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งใช้กับตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ ก็จะเป็นใช้กับแบตเตอรี่พวกขนาด 20 โวลต์ body ครับน้ำหนักค่อนข้างเบาต่อกับตัวอุปกรณ์ที่เขามาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวท่อลมตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ตาม body ของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนฟังก์ชันนะฮะหลักๆก็จะมีในส่วนตัว speed นะครับอยู่ 3 ระดับด้วยกัน 1 2 3 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วน ตัว ปุ่มนะ power นะครับแล้วก็จะมีตัว LED นะครับในเรื่องของตัวการส่องตามหน้างานต่างๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็หาซื้อแยกมานะครับ จะใช้ตัว ขนาด 20 โวลต์นะครับตัวนี้ ใส่เข้าไป ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ เราใส่เข้าไปก็ประมาณนี้ตัว body ของเขานะครับ อันนี้คือความแรงอยู่ที่ 3 นะ โอ้ค่อนข้างแรง โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบโดยการเป่าในเรื่องของตัวพวกหญ้าอะไรต่างๆดูนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกับการเป่าตัวใบไม้นะครับ ที่มันปลิวอยู่บริเวณตรงนี้ โอ้ โอ้โห โอเค จากการทดสอบเครื่องเป่าลมไร้สาย ตัว High Speed ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะในส่วนของตัวการลมที่ออกมานะครับ ในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับ ถือว่าโอเค ในเรื่องของตัวความถนัดมือความแรงสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัว body ก็อยู่ที่ราคา1,000กว่าบาท แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะไม่กี่บาทนะก็สามารถใช้งานในเรื่องของตัว อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพนะใช้งานแบบยาวๆแบตอึดๆนะครับ แล้วก็ความแรงของลม ค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ก็สามารถกดสั่งซื้อหรือไปซื้อตามสาขา Global House ทั่วประเทศได้ครับ